อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน นักเรียนป .4 นะครับ กลับมาเจอกับคุณครูโสรสลีลาวัฒนาอีกครั้งในชั่วโมงพิเศษนะครับ เนื่องจากมีคน request ร้องขอมาว่า เฮ้ย มันไม่เข้าใจนะครับ มันไม่เข้าใจไอ้การบ้านครั้งที่ 4เนี่ยมันทำไมมันยากจังนะ ครูก็ให้คุณครูฝึกสอนคุณครูบังเอิญนะครับทำคลิปให้ก็ยังไม่เข้าใจ ครูแจมบอกขออีกสักคลิปทำคลิปเสริมให้อีก ก็ยังไม่เข้าใจอีกครับ งั้นลองมาดู ว่าทำไมมันถึงไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูโสขอจัดให้ซะหน่อยนะครับ ก็ ยากจังโว้ย ยากจังนี่นะครับ ยากจังโว้ย มีคนบอกยากจังโว้ย ไม่เข้าใจไม่เข้าใจนะครับ ครูสอนเพิ่มแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีก ครูแจมบอกน้องสอนงงมากนะครับน้องหมายถึงว่าน้องเด็กๆอะนะหมายถึงพวกเราครับ มาดูกันก่อนนะครับว่า ทำไมมันถึงยากกว่าปกติ แน่นอนครับมันยากกว่าก็เพราะว่ามันเป็น เนื้อหาที่ดี ถ้าง่ายเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ท้าทายเราใช่ไหมครับ เด็กทั่วประเทศเนี่ยก็จะเจอปัญหาแบบเดียวกัน แต่อยู่ที่ว่าเขายอมแพ้ปัญหาหรือเปล่า เขาปล่อยผ่านหรือเปล่า อันนี้ครูดีใจนะที่ผู้ปกครองให้ความสำคัญที่นักเรียนเนี่ยพยายามจะ รู้ให้ได้ทำยังไงมันถึงทำไม่ได้ มาดูกันก่อนว่ามันสำคัญยังไงครับ ข้อสอบตัวนี้เป็น แบบฝึกหัดนี้เป็นแนวข้อสอบลักษณะพิเศษ ซึ่งเมื่อก่อนสมัยครูเด็กๆเนี่ยก็ไม่มีครับ อยู่ในหนังสือนี่นะครับครูเตรียมไว้นะ อยู่ในหนังสือวิทยาการคำนวณนะหลักสูตรใหม่นะครับ ของ หน้า 17 ตรงนี้นะครับ ก็เขาให้บล็อกมา 4 อันนะครับ ทีนี้ ลืมไปก่อนนะ ลืมที่คุณครูบังเอิญสอนไปชั่วคราวก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูซ้ำนะครับ มาเริ่มใหม่ครูนะครับ เริ่มกันก่อนว่าทำไมมันถึงมีข้อสอบแบบนี้ทำไมมันถึงมี เนื้อหาแบบนี้เข้ามาในหนังสือของป .4 ด้วย จริงๆแล้วเนื้อหาตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียนกันที่ม .5 นะครับ เขาเรียนกันที่ม .5 อ้าวอีหยังวะ เอาเนื้อหาของม .5 มาสอนเด็กป .4 นั่นเพราะว่าเขาต้องการ คัดเด็กที่มีความสามารถโดดเด่นนั่นเอง มีความเฉียบนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราทำไม่ได้เนี่ย ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่ามันเป็นค่าปกติทั่วไป แต่อย่าให้เกิดคำนี้ขึ้นมาครับ เวลาเราไปสอบเข้าม.1 โรงเรียนดังๆ โรงเรียนที่เขาแข่งขันสูง อย่าให้มีคำว่า ก็ครูไม่ได้สอนน่ะ ดังนั้น นะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครูสอนแล้วนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะเหตุผลอื่นๆแล้ว ไม่ใช่ว่าครูไม่ได้สอน โรงเรียนที่เขาเอาข้อสอบแบบนี้ไปออกได้แก่เนี่ยครับ โรงเรียนเก่าครูสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับอันนี้เข้ายากมากนะอันดับต้นๆเลยนะครับ เข้าได้นี่คุณพ่อคุณแม่น้ำตาไหลเลยนะโอ้ดีใจเหลือเกินลูกได้เข้าโรงเรียนที่น่าจะ มีคุณภาพสูงหรือ นี่ครับศึกษานารีนะศึกษานารีนะครับอันนี้ก็เข้ายากนะอยู่สะพานพุทธอันนี้อยู่ ราชดำเนินนะครับสตรีวิทยาก็เข้ายากโรงเรียนแบบนี้ครับข้อสอบเขาจะยากกว่าปกติเพราะเขาต้องการคัดเด็กที่กากกาก <laughs> ว่าง่ายๆเด็กที่กากกาก เอาไว้ก่อนเอาเด็กเก่งๆก่อน แล้วกากๆก็จะมีที่ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้บอกนะว่าเราอ่ะไม่ได้มีความสามารถในการเข้าที่นี่นะครับอาจจะแค่ ครูไม่ได้สอนหรือยังไม่รู้ไงดังนั้นมาดูกันเลยนะครับว่ามันทำยังไงวะเนี่ยไอ้ข้อสอบลักษณะนี้นะครับและนอกจากนั้น นอกจากโรงเรียนดังๆเหล่านี้แล้ว นี่ครับ แบบนี้ครับ ที่ไหนเนี่ยจำได้ไหม โรงเรียนประถมทวีทาพิเศษของเรานี่เองโอ้โหปิดไปนานลืมไปหมดแล้วนะครับแต่ดูนักเรียนพวกนี้สิครับ ดูเด็กพวกนี้สิครับ ไม่ใช่เด็กเราครับพ่อแม่ก็ไม่ใช่ผู้ปกครองเราครับ เป็นเด็กที่อื่นหมดเลยเห็นไหมใส่กระโปรงลายใส่กางเกงสก๊อตบ้างใส่กระโปรงใส่เสื้อแขนยาวบ้างใส่ชุด คล้ายๆกับกาลาสีบ้างครับ ส่วนมากจะเป็นเด็กที่ เรียน โรงเรียนที่เข้มข้นยากหรือเอกชนหรือโรงเรียนสาธิต เขามาสอบที่โรงเรียนเราแต่ไม่มีนักเรียนเราแม้แต่คนเดียวสอบเลย ครูก็เลยไปแอบเบิ่งข้อสอบมาอ๋อมันมีข้อสอบแบบนี้ด้วยนี่นาดังนั้นหลังจากนี้ถ้าเราเรียนแล้วก็ขอให้เรา ท้าทายความสามารถตัวเองดูลองสมัครสอบดูนะครับเป็นโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ป.3 ก็มีป.6 ก็มี แต่แน่ๆเธอเจอตอนเข้าม.1 แน่นอนอ่ะนี่คือที่มาที่ไปนะว่าทำไมมันค่อนข้างยาก อ่ะมันยากอยู่แล้วอะครับมันคัดกรองนั่นเองนะมันคัดกรองนั่นเองมาดูตรงนี้ก่อนอันนี้ไม่ยากนะครับอันนี้เป็นแค่ความจำ ระบุปัญหาว่าโจทย์ต้องการอะไรนะ รวบรวมข้อมูล วางแผนแก้ปัญหาการแก้ปัญหาทดสอบประเมินผลตรงนี้ครูขอเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าครูบังเอิญน่าจะสอนไปแล้วนะครับ ระบุปัญหาเนี่ยดูว่าโจทย์ต้องการอะไร แน่นอนครับ โจทย์เองนะ โจทย์เนี่ยเขาต้องการดูนั่นเองครับดูว่าเรียงลูกบาศก์อ่ะนี่ไงคำตอบอยู่นี่ไง เรียงลูกบาศก์ได้กี่แบบกี่วิธี นั่นเองนี่ไงเห็นไหม ดังนั้นระบุปัญหาคือเรียงได้กี่วิธีเขียนเองนะครับเรียงได้กี่วิธีนะครับต่อไปรวบรวมข้อมูลมั่งวิธีการคือดูว่าเรารู้อะไรบ้างเรามีข้อมูลอะไรบ้าง เรามีข้อมูลอะไรบ้างอ๋อเรามีข้อมูลว่าเรามีลูกบาศก์4ลูกแล้วแต่ละลูกอ่ะมันก็มี4สีคนละสีต่างกันก็คือมีลูกบาศก์ มีเขียนเองนะครับมีลูกบาศก์4ลูกแล้วก็มีสีต่างกันด้วยเห็นไหมนี่คือข้อมูลที่เขากำหนดให้ต่อไปข้อ3วางแผนแก้ปัญหาวิธีการคือดูก่อนว่าจะแก้ปัญหายังไงวะเนี่ยปัญหานี้มันแก้ยังไง วิธีการแก้ปัญหานี้ก็คือ ก็ต้อง เอา ปัญหามาเขียนเป็นข้อความหรือเราจะเรียงลูกบาศก์เพื่อแก้ปัญหาดูก็ได้นะครับจะเรียงจริงก็ได้จะเขียนก็ได้แต่ไอ้วิธีเรียงจริงเนี่ย มันมีข้อจำกัดเดี๋ยวมาดูตอนท้ายว่ามันจำกัดยังไงนะครับก็คือเรียงลูกบาศก์หรือเขียนเป็นข้อความแทนการเรียงก็ได้นะครับ ต่อไปข้อ4แก้ปัญหาแก้ยังไงล่ะวิธีการคือลองปฏิบัติดูเลยลองทดลองดูแก้ปัญหาดูลองระบายสีตามภาพดูถ้าเกิดมันเป็น ถ่ายเอกสารขาวดำนะครับก็มีสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียวนะครับแล้วเรียงให้มันไม่ซ้ำกันนะลองทดลองดูจะเป็นการเขียนจำลองหรือจะเป็นการ ใช้ของจริงก็ได้นะครับวิธีการบอกแล้วนะต่อไปข้อ5นะครับข้อ5ทดสอบและประเมินผลดูเพื่อที่จะดูผลที่ได้และลองดูว่ามีวิธีการอื่นๆที่ดีกว่าอีกหรือไม่นะครับ วิธีนี้ทำยังไง วิธีนี้ก็คือลอง ดูจากข้อ4ผลลัพธ์ที่ได้จากข้อ4แล้วมาพิจารณาว่า มันมีผลอะไรมันปรับปรุงแก้ไขได้หรือไม่นะครับข้อ5ก็ลองเขียนคำตอบดูนะทดสอบและประเมินผลดูว่ามันมีผลลัพธ์น่าพอใจไหมหรือมันถูกต้องหรือไม่นะครับ ทีนี้มาดูครูจัดให้เธอดูเลยแล้วกันว่ามันเรียงได้กี่วิธีในโจทย์เนี่ยเขาให้มา4ลูกใช่ไหมครับเขาให้มา4ลูกนะ1 2 3 4แต่ครูขอ3ลูกแล้วกันเพราะถ้า4ลูกเนี่ยเธอก็ไม่ได้คิดเธอดูคลิปนี้เธอปุ๊บเธอจบได้คำตอบเลิกคิดนะครับครูไม่ต้องการให้เด็กเป็นเด็กจำนะครับเพราะว่าประเทศเราต้องการให้เด็กคิดแก้ปัญหาเป็นการจำเป็นเรื่องที่ดีแต่มันไม่พัฒนาสิ่งใหม่ครับมันอยู่กับสิ่งเก่าๆอยู่กับอดีตอยู่กับประวัติศาสตร์ เราต้องการพัฒนาเด็กให้สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาดังนั้นวิธีคิด เป็นกุญแจสำคัญดังนั้นเราต้องฝึกคิดดังนั้นครูขอ3ลูกแล้วกันนะ มาดูกันว่ามันเรียงได้กี่วิธีนะครับวิธีที่1ครูเขียน1วิธีที่1นะครับ แดงเหลืองน้ำเงิน วิธี1แดงเหลืองน้ำเงินนะ วิธีที่2แดงน้ำเงินเหลือง วิธี2แดงน้ำเงินเหลืองนะครับ วิธี3สลับอีก ไอ้ข้างบนคือโจทย์นะแดงเหลืองน้ำเงินนะ แดงน้ำเงินเหลืองแล้วก็เหลืองแดงน้ำเงินวิธี3เหลืองแดงน้ำเงิน ครูทำไงครูแค่เอาเหลืองลงมาเนี่ย ครูเอาเหลืองลงมา เอาแดงลงมา แล้วน้ำเงินก็ลงมาให้มันไม่ซ้ำกันนะครับวิธีที่3ใครงงไปกอดูนะครับเวลาครูจำกัดวิธีที่4เอาเหลืองมาบ้างเมื่อกี้แดงนำแดงนำ2อันนะครับเอานี่เหลืองนำมั่งเหลืองนำอันนี้1เหลืองนำอันนี้2เหลืองน้ำเงินแดงมั่ง วิธีที่4ครับ วิธีที่5เอาน้ำเงินนำมั่ง น้ำเงินมาตรงนี้แทนน้ำเงินเหลืองแดงน้ำเงินเหลือง แล้วก็แดงนะครับน้ำเงินเหลืองแดงวิธีที่5ต่อไปวิธีที่6จัดไปอ้าวลืมก๊อปนินจาขอนินจาหน่อยจ้ะ วิธีที่6วิธีที่6ก็คือ น้ำเงิน น้ำเงินแดงเหลืองน้ำเงินแดงเหลืองนะครับ ได้6วิธี ดูภาพนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับง่ายๆแดงเหลืองน้ำเงิน นะครับแดงน้ำเงินเหลืองเอาน้ำเงินลงมานี่แทน น้ำเงินลงมานี่แทนแดงน้ำเงินเหลืองแล้วก็เหลืองน้ำเงินแดง เหลืองแดงน้ำเงินนะแล้วก็น้ำเงินเหลืองแดงน้ำเงินแดงเหลืองรวมทั้งหมดได้กี่วิธีเนี่ยรวมทั้งหมดได้กี่วิธีครับ ก็นับเลยครับ1 2 3 4 5 6 6วิธีนั่นเองนะครับนักเรียนก็ ตอบว่ารวมได้6วิธี แต่ในใบงานนี้มันมี4ลูกนะครับ แต่ในข้อสอบเข้าโรงเรียนในฝันของเราของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กทั้งประเทศเนี่ย เขาไม่เอาข้อสอบแบบนี้หรอกครับผม มันอ่อนครับผม มันคัดคนไม่ได้ครับมันคัดเด็กเทพๆที่จะมีอนาคตดีๆไม่ได้ ดังนั้นเขาจะใช้โจทย์แบบเลี้ยงลูกบาศก์10ลูกโอ้โหดังนั้นถ้าเป็น10ลูกแล้วก็ เธอทำข้อเดียวถ้าเธอมานั่งเรียงแบบนี้หมดเวลาครับ แต่ครูเชื่อมั่นว่ามีคนทำมันเอาไว้คัดคนครับ คัดคนที่ไม่รู้เทคนิคคัดคนที่บอกว่าครูไม่ได้สอนมานั่งเรียงแป๊บเดียวหมดเวลาทำได้ข้อเดียวดังนั้นจริงๆแล้วเนื้อหาของตรงนี้มันคือเนื้อหาของม.4 ม.5 มันคือ factorial นะครับมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบหนึ่งที่ใช้เพื่อ อะไร เพื่อ หาความน่าจะเป็นครับ หาความน่าจะเป็น possibility นะความน่าจะเป็นเอ๊ะมันไอ้กี่อย่างนี้มันน่าจะเป็นแบบไหนได้บ้างมันออกได้กี่รูปแบบทอยลูกเต๋ามันออกได้กี่รูปแบบลูกเต๋า1ลูกลูกเต๋า2ลูกลูกเต๋า3ลูกออกได้กี่แบบนะมันก็เป็นวิธีการคำนวณแบบหนึ่งนะครับมันมีสูตรนะครับซึ่งค่อนข้างจะยากไปเพราะเรายังไม่ได้เรียนตัวแปรเลยและไอ้สัญลักษณ์แบบนี้มันสัญลักษณ์ตกใจนี่หว่า มันมาอยู่ในคณิตศาสตร์ได้ไงนะครับแต่ เอาคร่าวๆก่อนว่า factorial เนี่ยคือวิธีการหาความน่าจะเป็นกี่รูปแบบ แทนค่าด้วย n แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะครับ ตัวอย่างครูสรุปเอาสั้นๆเลยนะตัวอย่างนะครับ Factorial คือผลคูณของจำนวนจุดๆๆไปอ่านเอาเองนะครูใส่มาให้แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้า Factorial 5เนี่ย จะหมายถึงผลคูณของจำนวนเต็มบวกทุกตัวเลขตั้งแต่ 5 ลงไป ก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ได้120 แบบ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดมีลูกบอล5ลูก ลูกกล่อง 5 สีเนี่ยเรียงให้ต้อง120 แบบ ถ้าเธอมานั่งเขียนเนี่ยต้องใช้กระดาษทดหลายแผ่นเลยหมดเวลาพอดีกับข้อข้อเดียวนะครับ ดังนั้นครูก็มีสูตรลัดจัดให้นะครับสูตรลัดจัดให้ อันนี้ factorial มีไว้ จัดเรียงหาความน่าจะเป็นของจำนวน n นั่นเองนะครับ สูตรลัดจัดให้ก็คือ นี่ครับ สูตรลัดจัดให้ factorial ถ้าเกิดมีลูกอันหนึ่งนี่แทนกล่องนะ ถ้ามีกล่อง1ใบเรียงได้1แบบ ถ้ามีกล่อง2ใบเรียงได้2แบบ หามาจากเอา2คูณ1 2คูณ1ถ้ามี3ใบเมื่อกี้3ใบแบบเมื่อกี้ใช่ไหมเรียงได้6แบบ เฮ้ยครูทำไมมันคิดได้เลยไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาเรียงล่ะ เอา3คูณ2คูณ1ดังนั้นถ้ามี4ใบก็เรียงได้จุดๆแบบแต่ต้องแสดงวิธีทำให้ครูดูนะ วิธีการของมันก็คือ เอา จำนวนกล่องสมมติมันมีกล่อง3ใบใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันมีกล่อง3ใบนะครับ ที่หาความน่าจะเป็นในการเรียงของมันคือเอา1คูณไปถึงจำนวนมัน1คูณ2คูณ3ได้6นั่นเอง เรียงได้6แบบ สมมุติเอายากๆเลย มี8ใบ มี8ใบ มีกล่องเมื่อกี้8ใบทำยังไงล่ะ ก็เริ่มจาก1ไง คูณ2ไง แล้วก็คูณ3คูณ4คูณ5คูณ6คูณ7คูณ8นั่นเองอ้าวเวลาหมด เดี๋ยวมาดูคลิปที่2